สังคมเนี่ยมันจะอยู่ได้ด้วย ความเอื้อเฟื้อความสามัคคีมีน้ำใจต่อกันเนี่ย
ครับ
น้ำใจเนี่ยสำคัญที่สุดมันมีน้ำใจความสามัคคีมันก็มา
ครับ
สิ่งดีๆมันก็ตามมานะ ก็ฝากเนี่ยน้ำใจสำคัญที่สุด มันได้ความสุขอะได้ความสุขซึ่งเราเห็นจากแววตาจากคนที่มาแล้วเนี่ยมันมันมีความสุขนะครับส่วน เขาเรียกอะไรผลที่มันจะตามมามันก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้หรอกความพึงพอใจของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะแต่เราก็ทำทำเต็มที่นะส่วนผลจะออกมายังไงใครจะใครจะพอใจไม่พอใจมันก็สุดแล้วแต่นะแต่ถ้าเราอยู่ในความพอใจของเราเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ทำให้เราสบายใจนะเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันนะมันจะมันจะดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรเราแต่เรา เราทำด้วยความจริงใจอ่ะเราอยากจะแบ่งปันอ่ะเรามีน้ำใจนะมากน้อยมันมันไม่เกี่ยวแล้วแล้วก็ทำให้คนได้ได้มาเสียสละคนมามาแบ่งปันให้กันนะแล้วก็เอามา เนี่ยเอามาใส่ใส่ตามตู้เนี่ยทุกคนก็ เรียกอะไรเห็นเห็น เห็นคนคนรับคนให้ก็มีกำลังใจที่มาให้นะทำ ก็ทำจนทำเรียกอะไรทำจนทำไม่ไหว ครับผมชื่อนายวิชามังกรงามนะฮะเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะจันทร์ครับผม วิสัยทัศน์ก็คือขอให้ทุกคนนะฮะมีความตั้งใจจริงนะในการทำงานนะครับทำด้วยใจอ่ะนะทำด้วยใจถ้าเราทำด้วยใจมีจิตอาสาด้วยใจนะฮะทำด้วยหัวใจจริงอ่ะทุกอย่างจะออกมาดีนะไม่ว่าใครจะอยู่ระดับไหนก็ช่วยกันได้ คือผมจะเน้นเรื่องความสามัคคีมีน้ำใจแล้วก็ให้ให้เขาเรียกอะไรมีน้ำใจให้ความเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยเอาเอายึดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของเทศบาลเป็นสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ อืม
เอาเอาผลประโยชน์ส่วนรวมที่ตั้งนะแล้วก็จะจะออกภาพมันจะออกมาแบบสามัคคีแล้วก็มีน้ำใจซึ่งกันและกัน
อืมค่ะ
นะฮะ ส่วนหนึ่งก็ก็มีการช่วยช่วยส่วนตัวอยู่แล้วช่วยส่งเสริมส่วนตัวนะส่วน
ค่ะ
ส่วนชาวบ้านจะไปต่อยอดยังไงก็ก็แล้วแต่ความสามารถของของแต่ละแต่ละคนนะแต่เรื่องความช่วยเหลือเนี่ยผมยืนยันว่าทางส่วนตัวผมหรือทางเทศบาลเนี่ยช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วเรื่องตรงนี้เรื่องเรื่องเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพเนี่ยครับผมมีการฝึกอบรมอาชีพให้ให้แต่ให้ชาวบ้านเนี่ยถ้าต้องการฝึกอาชีพอะไรก็เสนอมาแล้วผมก็จะ
ค่ะ อืม
ให้เจ้าหน้าที่จัดการให้ ครับผมก็ให้การสนับสนุนทุกด้านนะครับตามที่ร้องขอมาตามที่ทางชุมชนนะทางชาวบ้านในเขตเทศบาลได้ร้องขอมา
อืม ค่ะ
ผมก็ เหมือนแบบรับรับทราบข้อมูลมาแล้วก็ให้ให้เสนอแนวแนวทางมาด้วยแล้วผมก็จะจะมาวิเคราะห์แล้วก็ช่วยเหลือตาม ตามที่เราคิดว่า มันสมควรที่สุดดีที่สุดสำหรับชาวบ้าน ก็อยากให้ทุกคนทำทำความดีนะทำความดีด้วยหัวใจนะทำทำด้วยด้วยใจเราจริงไงด้วยเจตนาจริงด้วย ด้วยความสามัคคีนะเอายึดถือผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญนะครับก็
ค่ะ
ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะตรงเนี้ยถ้ามีทุกอย่างมันมีความสามัคคีแล้วทุกอย่างผมมั่นใจว่ามันเดินไปได้นะครับมันมันก็จะจะเป็นผลประโยชน์ต่อส่วนรวมของของเทศบาลของอำเภอของจังหวัดนะและของประเทศนะครับมันก็ไปไปได้ครับ
อืม ค่ะ ก็ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นจากความสามัคคี
ความสามัคคีฮะความสามัคคีมีน้ำใจเมตตาให้อภัยเนี่ยเอาไปเถอะ
ค่ะ ค่ะใช้หลักธรรมในคำสั่งสอนของพุทธศาสนานะคะ
ดีแน่ ใช่ใช่ ใช่ใช้หลักธรรมมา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 ประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้เลย
ค่ะ
นะ ขอให้เป็นคนดีในศีลธรรมเนี่ยนะนะครับยังไงก็ดีนะครับผมจึงยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักความสามัคคีเป็นหลักนะ
ค่ะ
พลังที่ได้จากท่านนายกวิชาในวันนี้ ผมหวังว่าจะเป็นพลังบวกให้กับผู้ชมทุกท่าน คิดดี พูดดี ทำดี คือสิ่งที่นายกปฏิบัติ และทำเพื่อสังคมมาตลอด ผมเองและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ร่วมกันแบ่งปันสิ่งดีๆ ครั้งนี้ครับ